อยากเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้าต้องเริ่มจากอะไรก่อนดีอะ EP 1คำถามแรกที่โผล่มาเลยก็คือ เราจะไปซื้อผ้าที่ไหนดี เราเลยลุยสองแหล่งใหญ่ในตำนานที่คนทำเสื้อต้องเคยแวะ เริ่มที่สำเพ็ง ซอยขายผ้าคือแน่นมาก ทั้ง cotton ผ้ายืด ผ้าลายแฟนซี หรือ glitter วิ้งวิ้งก็มีให้เลือกนะ แต่ที่สุดของสำเพ็งก็ต้องร้านนี้เลยฮง บอกเลยว่าครบจบในที่เดียวจริงๆ ชั้นล่างจะมีพวกกระดุม ซิป ได้ทุกเฉดสี ผ้ากุ้น ป้ายแบรนด์ ป้ายห้อยไซส์ คือทุกอย่างที่ต้องใช้ทำเสื้อผ้าเขามีหมดจริงๆ เดินขึ้นไปชั้นบนนะยังมีอุปกรณ์งานตัดเย็บ กระดาษ pattern เข็มกรรไกร เรียกได้ว่ามามือเปล่าก็กลับไปพร้อมเปิดแบรนด์ได้เลย ต่อด้วยพาหุรัดแวะ China World ที่นี่คือตึกผ้าที่มีทุกเฉดทุกเนื้อ คือตั้งแต่ผ้า basic ไปจนถึงผ้าหรูหราสำหรับงานแฟชั่น จะทำเสื้อกางเกง เดรส หรือว่ากระเป๋าก็เลือกได้หมด แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบนะ เพราะเขาว่ากันว่าถ้าอยากเริ่มแบรนด์จริงจัง ต้องไปที่นี่วัดสน EP หน้าเราจะพาไปตะลุยแหล่งผ้าที่สายเริ่มต้นไม่ควรพลาด กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันตอนหน้านะ